วิดีโอสอนแปลงสำหรับลูกค้าที่ซื้อ USB ไป ซึ่งจะใส่โปรแกรมเฟิร์มแวร์ล่าสุด และใส่ตัวเกมให้ด้วย เริ่มจากเปิดเครื่องเข้า System นะ เลือกที่ง่ายเลยครับ Format ไปเลย โอเค รอ Format เสร็จใช้เวลาไม่นานครับ เมื่อ Format เสร็จมันจะ reboot หนึ่งครั้ง กดเปิดจอย จอยเนี่ยล้วน เลือก System Update อันที่สองนะ เสียบ USB ให้เรียบร้อยด้วยนะ จะเห็นบอกว่า 4.87 ก็ กดขวา เลือกที่สองนะครับ กดขวา เลือกคำว่า Start กด Enter นะ ก็รอมันเสร็จ พอเข้าสู่หน้านี้ก็รอประมาณ 10 นาที มันเสร็จครบร้อยหรือมันจะ restart ของมันเองรอบหนึ่ง เมื่อครบร้อยแล้วมันจะ restart ของมันเอง เข้าไปตั้งค่าอินเทอร์เน็ตนะ ล่างสุด ตัวที่3นะ setting โอเค ผมใช้ Wi-Fi นะ เดี๋ยวขอเข้าอินเทอร์เน็ตแป๊บนะ เลือกอินเทอร์เน็ตชื่อของเรากดขวา กดขวา ตอนนี้ให้ใส่ password ก็ใส่ไปใส่แป๊บนะ ใส่ password เสร็จแล้วให้กดขวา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 อย่างเดียวเลย จนได้หน้านี้กด enter ถ้าขึ้นสกกูเนี่ยแปลว่าเสร็จ โอเค ต่อมาไปเข้า เบราว์เซอร์นะ www กดเข้าไป ให้กด จอยสามเหลี่ยม เลือกค้นหา พิมพ์ คำว่า PS3 XP X กระบาด P Poland แล้วกด Start นะครับ หรือ Enter ก็ได้ จะได้หน้านี้ เลือกบนสุด กดเข้าไปเลย เข้ามาเลือก เห็นไหม ตัวที่2 PS3 Hen เลื่อนลงมาอันที่2กดเข้าไปเลย มันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกจะขึ้นถึง 95% จะไม่สำเร็จนะ ครั้งแรกมันจะช้าหน่อย ตอนนี้เพิ่งได้ 80 มันจะถึง 95 รอสักครู่ครับ เนี่ยแล้วมันจะขึ้นว่าไม่สำเร็จ ให้กดออกนะครับ ถ้าไม่สำเร็จกดแดง ไม่ X ก็ O เมนูแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกัน ฮะมันถามออกไม่ออกเลยครับ ให้เราไป restart ทีหนึ่ง เปิดเครื่องใหม่อีกรอบหนึ่ง ไปต่อเข้าอีกทีหนึ่งครับเบราว์เซอร์ กดสามเหลี่ยม ค้นหา เห็นไหมเรามีพิมพ์คาไว้อยู่ PS3 XP กดเข้าไป กด Start เลย เข้าเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้เลยครับ บน อันที่สองเห็นไหม อันที่สองเห็น ขึ้น 5% ครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้คือสำเร็จแล้ว นะครับให้กดออก ให้กดคำว่าถัดไปเรื่องนี้ไป Remote Play กดเข้าไป ให้กดออก X กด B กดออกมาแล้วจะได้เจอคำว่า install Hen กดเข้าไป กดเข้าไปเลือก yes ดาวน์โหลดแป๊บ ต่อมารีสตาร์ทเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับ นะเปิดมาอีกทีจะเห็นขวามือคำว่าเห็นนั่นหมายความว่าเครื่องเราแปลงเสร็จแล้ว แต่ลูกค้าที่ซื้อแฟลชไดร์ไปผมจะใส่เกมให้ด้วย ขั้นตอนทุกครั้งที่เปิดเครื่อง ต้องกดคำว่าเห็นก่อนนะ เข้าคำว่า install package install package file standard ลูกค้าที่ซื้อแฟลชไดร์ไปก็คล้ายหน้าอย่างนี้เลยครับ จะมีไฟล์เกมผมจะใส่ แล้วแต่ลูกค้าที่สั่งมา ก็ติดตั้งทีละตัว ติดตั้งโดยการกด X หรือ O ก็แล้วแต่เมนูเครื่องเป็นอันติดตั้งครบตัวเป็นอันเสร็จได้เล่นอยู่หน้าจอเลยโดยไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอเคขอบคุณที่เลือกซื้อกับผมครับ ร้าน GAMEROOM โอเคครับ